หอหมออีมีสวยดีนะมีแพนด้าบ้านเราอยู่ไกลนักหนาไม่มีปัญญาไปดู คนมีสตางค์
หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObitoTV รายการแห่งความเกรียนกันนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ map Vietnam Piece กันนะครับนะซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวทั้งผลไฟ Dark เนี่ยนะครับนะแล้วก็ผลกุระ Dark นะครับนะว่าผลไหนเนี่ยมันเก่งกับกันและ skill มีอะไรบ้างนะครับโอเคก็สำหรับใครที่สนใจร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox ผมขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits บุกุโด Roblox โลกูนไอกูน X1 พีดีเจเนอรี่และก็ชิโดบิไลนะครับนะแล้วก็มี game pass เกมต่างๆด้วยถ้าใครสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะคุณผู้ชมทุกท่าน เอาแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูผลแบ็กไฟกันดีกว่านะครับนะว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับนะก็สำหรับแบ็กไฟเนี่ยหาสุ่มได้จากร้านค้านี่เลยนะครับแล้วก็โอกาส drop นี่อยู่ที่ 2% นะครับนะโอเคก็มีทั้งหมด5 skill นะครับส่วนชื่อ skill เนี่ยผมอาจจะอ่านไม่ออกนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าท่าทางของมันเป็นยังไงนะครับก่อนสำหรับท่าแรกนะเป็นการชาร์จไฟที่ฝ่ามือนะครับมันจะเป็นสีดำๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ยิงไปหาศัตรูก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่หรอกนะครับ ท่านี้มันก็ไกลอยู่แหละนะไกลเลยแหละนะตอนแรกนึกว่าไม่ไกลนะครับถ้าเกิดว่าเงยขึ้นฟ้านี่คือไกลมากเลยมันยังไม่หายไปเลยนั่นน่ะนะโอ้ไกลเหมือนกันนะครับนะแบบว่าถ้าเกิดว่าเรากระโดดขึ้นฟ้าแล้วยิงนี่มันน่าจะเท่น่าดูนะฮะโอเคก็สำหรับท่าที่2คือท่าตัว X น่าจะอ่านว่า Dark Wave นะครับ หรือว่าเป็นกังหังไฟนะครับเดี๋ยวเราลองใช้ดูนะครับ ว้า นี่ครับเป็นกังหังนะครับแล้วก็ไฟมันก็จะติดรอบๆนะครับ โอเคก็สำหรับท่าที่3นะครับก็เป็นการสวมเกราะนะฮะ แบบนี้นะฮะ เป็นการสวมเกราะนะครับเกราะมันก็จะคล้ายๆกับเกราะซามูไรอ่ะนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้กูได้ยินเสียงไอรอนแมนด้วย <laughs> โอเคก็ถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วใช่ไหม ในแถบเลือดของเรานะครับมันจะเป็นแบบว่าแสนทับล้านเห็นไหมนะถ้าเกิดว่าเราอยู่นานๆเนี่ยเลือดมันก็จะเด้งไปเรื่อยๆเว้ยจนถึงล้านแล้วเราก็จะถึกจัดไปเลยนะครับนะ สำหรับท่าที่3นะครับถ้าเกิดว่าเรากดกลับเนี่ยนะครับเลือดมันก็จะเหมือนเท่าเดิมนะครับมันก็จะเท่าเดิมนะครับ เราใส่ไว้ก็ดีแล้วนะครับมันจะได้เพิ่มไปถึงล้านนะครับเอาไว้ฟาร์มพวกบอสถึกๆได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าที่4กันดีกว่านะครับท่าที่4เห็นไหมท่าที่4เป็นการยิงจักรพรรดิเพลิงเข้าไปนะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับแม่ใหญ่ๆเลยอ่ะนะฮะเดี๋ยวมาดูท่าที่5กันนะท่าที่5เป็นท่าบินนะครับ กด F1 ครั้งเป็นการบินแล้วบินไวด้วยนะ บินไวแล้วบินเพลินด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเลิกบินคุณผู้ชมก็กด F อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด F เพื่อเป็นการเลิกบินนะครับ อยากบินก็กด F เลิกบินก็กด F นะครับประมาณนี้นะส่วนการแบบว่ามาดูแบบว่าเรามาลองกับบัณฑิตกันดีกว่านะครับสำหรับท่าแรก เดี๋ยวเราจะยิงไปหาตัวนู้นนะฮะบางทีมันก็ไม่ค่อยโดนนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่ามันยิงยังไงกันแน่ดูนะ น่ะเห็นไหม มันยิงแทบจะไม่โดนนะครับ มันเล็งยากมันต้องเล็งใกล้ๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคเรามาดูท่าที่2กันนะครับเป็นกางเขนไฟนะครับ นะใช้ไปครับ ศัตรูที่อยู่รอบๆก็จะโดนไปด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าท่านี้กว้างแล้วก็แรงด้วยนะครับนะโอเคส่วน damage นี่น่าจะมองไม่มีให้เห็นนะครับ ดูดิท่าแรกไม่รู้มันใช้ยังไงครับมันยิงแทบจะไม่โดนนะครับแต่ว่าท่า2เนี่ยโดนแน่ๆนี่ครับ โอ้ damage ประมาณแบบ 40,000 กว่ามันแล้วแต่ stat เราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ43,000 ก็กว่านะครับ โอเคมาดูจักรพรรดิเพลิงกัน จักรพรรดิเพลิง ฮะ ไม่โดนตัวแรกๆไปโดนตัวสุดท้ายนะอะไรกันเนี่ยเย็ดเค เดี๋ยวเราลองแบบว่าลองกระโดดแล้วก็ยิงใส่ท่าแรกเนี่ย มันจะโดนหรือเปล่าอ่ะโดนนะต้องกระโดดนะมันต้องกระโดดนะครับคุณผู้ชม นี่ท่าที่2นี่ ส่วนท่าที่3ตอนนี้เลือดเราเต็มล้านแล้วนะ โอเคจักรพรรดิเพลิงจักรพรรดิเพลิงก็น่าจะต้องกระโดดด้วยนะ ลองกระโดดดู ไม่โดน <laughs> โอเคท่าที่1น่าจะต้องกระโดดด้วยนะครับถ้าใครจะใช้เนี่ยนะครับ เห็นไหมโดนด้วยทำไมกระโดดไม่โดนนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยสำหรับผลไฟนะครับก็บอกเลยว่า ความเจ๋งของมันนี่ก็คือบินโคตรไวครับแล้วก็ skill 2ตัว X เนี่ยคือแรงมากๆนะครับ มันแรงมากๆเลยนะฮะ เฮ้อ โอ้แล้วก็กว้างด้วยนะคุณผู้ชม ส่วนท่าหนึ่งเนี่ยต้องกระโดดนะฮะต้องกระโดด จักรพรรดิเพลิงก็ไม่รู้นะว่าต้องยิงยังไงมันน่าจะก็ต้องกระโดดด้วยนะ ร่วมไม่ต้องกระโดดก็ได้นะพี่ว่านะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูผล กุระดาร์กกันดีกว่านะคุณผู้ชมทุกท่าน เฮ้อฉันคือนักล่าโจรสลัดโซโล ตานซะฮ่า ฮ่าไปอินไปหน่อยนะโอเคก็สำหรับอันนี้นะก็จะเป็นรหัสจากน้อง NinjaAof นะครับขอบคุณมากเลยนะครับรหัสที่ผมไปทดสอบสังคมเมื่อวานนี้นะครับนะ เอาแหละก็นี่ก็เป็นผลกุระดาร์กนะครับ สังเกตนะครับก็ผลกุระดาร์กเนี่ยมันจะมีดาบไมค์ครับด้วยนะครับเป็นดาบไมค์ครับเคลือบฮาคิสีดำนะครับ มันน่าจะเป็นพลังของ Dark Fruit นะครับเนี่ยนะฮะโอเคก็จะมีทั้งหมด4 skill นะครับนะเอาแหละเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละ skill เป็นไงนะครับนะก็สำหรับท่าที่1นะครับก็เป็นท่าที่แบบว่าฟันศัตรูไปข้างหน้าชื่อท่าเนี่ย พอจะอ่านออกนะ Dark Tamer Slash เหรอใช่ไหมฮะ แปลมาจาก Google <laughs> โอเคครับมันก็จะทำท่าทางแบบนี้นะแล้วก็เราก็ชี้มาไว้ข้างหน้านะ ยิง skill ไปเป็น dark ความมืดอย่างนี้นะครับน่ากลัวมากเลยเหมือนพลังของหัวหน้ายามิอ่ะ นี่ฮะ นี่ skill ไกลเหมือนกันนะโอ้โหไกลและใหญ่ด้วย โอ้นะฮะนี่ประมาณนี้เลย cooldown ก็ไม่นานนะฮะ cooldown นี่แป๊บเดียวเองฮะ แม่สมแล้วที่เป็นผลที่หายากสุดนะครับอันนี้หาได้จากการตีบอสนะครับแต่ไม่บอกหรอกว่าบอสไหนผมก็ยังไม่รู้นะฮะ ดูดิ cooldown โคตรเร็วอะครับ แล้ว skill มันน่ากลัวมากนะครับสำหรับท่าแรกนะฮะเอาแหละต่อไปเป็นท่าที่2นะครับ นี่ครับเป็นการทุบพื้นนะครับแล้วก็กลายเป็นแบบรอบๆจะเป็นสีดำนะครับ เหมือนพลังกับผล dark อะรวมกันนะครับอะไรประมาณนี้ dark อะไรวะ Dark Shockwave เหรอ Dark Shockwave ทุบพื้นทุบพื้นแล้วก็มีแบบว่าเหมือนเป็นแบบความมืดรอบๆอะครับ เหมือนเป็น black hole รอบๆอะส่วน cooldown นี่ก็นานใช้ได้นะ แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคก็สำหรับท่าที่3นะครับท่าที่3เนี่ยมันต้องใช้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะมันเป็นท่าที่เอ้ยไม่ใช่ท่านี้ท่านี้ไม่ต้องไม่ได้อยู่ใกล้ๆศัตรู นี่มันเป็นท่าที่แบบว่า ใช้ dark ดูดมั้งแล้วก็ตามด้วยปล่อย คลื่นกูล่านะครับ เหมือนเป็นการใช้ dark ปล่อยไปนะครับแล้วก็ใช้ คลื่นกระแทกของกูล่านี่ฮะ โอ้อย่างเฟี้ยวนะครับ โอเคลืมไปเลยนะครับว่านี่ครับดาบเวลาฟันมันก็จะเป็นสีดำนะ โอ้ เฮียคอเทคอเท นะครับนี่ฮะท่าที่3 dark ก่อนนะ dark ก่อนแล้วก็ตามด้วยกูล่านะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายเลย 2,000 slash นะครับท่านี้ต้องอยู่ใกล้ๆศัตรูด้วยนะครับ น้องเขาบอกมานะฮะก็จะใช้ธรรมดาให้ดูก่อนแล้วกันนะ นี่ครับ ตั้งท่าครับอย่างเงี้ยตั้งท่าแบบนี้แล้วก็โจมตีใส่ศัตรู ไอ้ที่เห็นมันเป็นอย่างเงี้ยเราต้องใช้กับแบบว่าศัตรูที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับนะนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูนะครับ ดูนะดูนะ slash จ้าจ้าจ้าอ้าวเฮ้ย <laughs> ยังไงกันเนี่ยมันใช้ยังไงวะเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับ ยังไงเนี่ย ลองดูนะ เฮ้ยผมงงอ่ะอ๋อแบบนี้เหรอโอ้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้ก็ดูงงๆหน่อยแต่ก็พอได้ มันต้องใกล้ๆแบบใกล้ๆเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ใกล้มันก็จะหัวทิ่มนะครับโอ้โห ลองใกล้ๆเลยก็ได้ ยังไม่ทันทำได้ทำเลยอ่ะ ไหนไหนไหนอ๋อมันต้องอยู่ใกล้ๆเลยนะครับมันถึงจะ slash ให้เรานะครับดูดินะ slash อย่างนานนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองทุกท่ากับ ABC บ้างนะ ก็สำหรับท่าแรกก็จะเป็นคลื่นดาบใหญ่ๆใช่ไหมลองกับไอ้ตัวนี้นะ เฮ้อ โอ้โดนด้วยนะโอ้โดนด้วยเดี๋ยวลองแบบว่า2ตัวติดเลยได้ไหม แบบว่ายิง skill ไปหา3ตัวติดอะ ว้าหูโดนด้วยอะโอ้แม่งเฟี้ยวอะ โอ้โคตรโหดเลยครับท่านี้ท่าแรกก็โหดแล้วอะโอเคต่อไปเป็นท่า Dark Shockwave ใช่ไหม ทุบพื้นทุบพื้นโอ้โหโคตรโหด โคตรโหดเลยครับ นี่มี damage ให้ดูไหมอุ้ย damage โคตรแรงอะครับ แบบ9ล้านกว่าๆดูดิเมื่อกี้เนี่ย ทุบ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 ขึ้นฟ้าแล้วก็แบบว่าตามนะฮะแล้วก็ท่าที่3นะครับใช้ Dark ก่อนนะฮะ เติมแล้วก็ตามด้วยกุระนี่โอ้ แม่งโหดจัดโหดจัด อะไรอะไรอะไรเอา นี่ใช้ Dark ทุบทุบกูทุบ2,000 slash นี่ slash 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 โอ้โห แหมเล่นเพลินดีจังเลยผล Dark กุระเนี่ยนะครับเอาเลยแต่เรามาสรุปกันดีกว่าว่าผลไฟสีดำแล้วก็ผลกุระ Dark เนี่ยผลไหนมันโหดกว่ากันนะครับ ก็สำหรับตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบผลกุระ Dark มากกว่านะครับมันรู้สึกว่ามันทรงพลังมากกว่ามันทรงพลังแล้วก็แบบว่าแรงด้วยนะครับมันไม่เหมือนผลไฟอะผลไฟมันแบบ เดี๋ยวโดนบ้างเดี๋ยวไม่โดนบ้างอย่างเช่นจักรพรรดิเพลิงเนี่ยแทบจะไม่โดนอะไรเลย <laughs> จักรพรรดิเพลิงไม่รู้ว่ามันเล็งยังไงนะครับนะ แต่ว่า Dark Fruit ท่าเนี้ยเนี่ยผลกุระ Dark ท่านี้คือมันแรงมากนะครับเอาแหละก็นี่เลย ผมให้คะแนนที่กุระ Dark ครับโหดสุดครับผมนะเอาละก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบแล้วครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยใครที่กดไลค์ผมนะครับขอให้เจอ rare block ในเกมต่างๆภายใน5วันนะฮะก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า